นั่นน่ะ ให้มีประโยชน์มั่งอย่าให้เลี้ยงเปลืองข้าวสุก นวดหน่อยปวดแขนนวดแล้ว ไม่ต้องขี้เกียจเลยนะ แล้วเอาแรงกว่านี้อีกได้ไหม นวดเข้า แรงอีกหน่อยนึง ไม่ต้องทำหน้าเบื่อหน่ายเลยนะ แล้วอีกแรงอีกหน่อย แล้ว หยุดทำไม นวดเข้า ให้ได้ประโยชน์มั่ง กินปลาทูวันละเข่งเนี่ยมึง3ตัวเนี่ย แต่มันขยันเว้ยแต่มันน่ารักเว้ย ทำประโยชน์มั่ง รู้ไหม เอาเป็นอย่างๆไปเซ่จะแต่งตัวเหรอ จะสวยไปถึงไหน ทั้งตีนทั้งมือ เอาตกเตียงแล้ว <laughs> แล้วนวดต่อแล้ว แล้ว นะ นะ เอ๊ะอ้อนจะเอาอะไรเนี่ย แรงๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง จะทำไมเนี่ยจะนวดหลังเหรอ ฮะ ฮะ จะนวดตรงไหน ฮะ มานวดแขนนี่นี่ปวดแขนแน่นี่มานวดแขนแล้ว เออขยันเข้า นวดเข้า โอ้ยแต่มาขยันโว้ยเดี๋ยวให้กินปลาทู ให้แรงกว่านี้ได้ไหมหืม หืม หืม แต้ม โอ้ยปวดแขนโอ้ยปวดแขนเดี๋ยวนวดให้หน่อย